เตรียมตัว sell นะฮะ มา 57 เรียบร้อยนะฮะ เปิดออเดอร์นะฮะ ใส่หยอดๆไปฮะ 57ถึง60 นะฮะ ใส่ออเดอร์ sell นะ ออเดอร์แรก Active นะฮะ ได้ไม้แรกนะฮะ ไม้57 ไม้หนึ่งนะฮะ TP นะครับ TP 500 TP แรกนะ TP 1 3352 SL เราจะตั้งนี้นะ กรอบพันจุดนี้นะฮะ EU TP ไปแล้ว ซึ่งโซนนี้ก็ถ้าเราตี Fibo ก็อยู่ที่โซน 61.8% ผมเล่นตามระบบนะฮะ แต่ดูทรงน่าจะพอได้ลุ้นแหละ เพราะว่า DXY ก็ลงมา DZV แล้วนะฮะ DXY ก็เทลงมาถึงราคาโซนที่เขาจะ buy ที่เขาจะเด้งขึ้นแล้วนะฮะแล้วก็ทองคำก็ขึ้นถึงโซนแล้วนะครับ อาจจะพร้อมที่จะลงเหมือนกันฮะ1นาทีมีสัญญาณแล้วยัง1นาทียังไม่มีสัญญาณนะ แต่ว่า SD ฉีกไปแล้ว เดี๋ยวรอเขาถ้ามีสัญญาณก็น่าจะสวยอยู่นะฮะ ถ้ามีสัญญาณด้วยฉีกด้วยนะฮะ รอเลย รอว่าเซตเนี้ยเขาจะดีกลับมาประมาณสักเส้นเขียวเส้นเหลืองนะฮะ ไปลุ้น ลุ้นลงมานะฮะ ตามโซนนะฮะ ออเดอร์ DZV เรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูตัวของ SD ด้วย ถ้า SD ลงมาเรื่อยๆเลื้อยมาเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยหาจังหวะปิดกำไรกัน ชุดนี้คือไปก่อน 500 1,000 1,500 2,000 ก่อนนะ เอาไว้อยู่ก่อน ให้มันลงมาก่อน 52 เป้าแรก นี่ถ้าสมมติตามนี้นะ ถ้ามันไม่เบรกหลุดได้นะ ก็คือตามกรอบ channel เนี่ย บอกเลยว่าชุดนี้คือ run ได้ยาวนะ 5,000 6,000 จุดนะครับ ถ้า run ชุดนี้ได้อะแล้วถ้าเขาเอาตรงเนี้ยเอาอยู่นะ ผมบอกก่อนเลยนะ ทุกคนได้ถือไว้นะฮะ ใครมีไม้สวยสุดก็ถือไว้เลย 60 เนี่ย ต่ำต่ำ 3,000 อะ โอเคไหมจนกว่าจะเบรก 5,000 ไปถึง 6,000 7,000 ได้เลย โอเคไหมฮะ นี่ใช้สูตรนาฬิกา
O.
อ้าว เรียบร้อย TP 1 ฮะ done ปรบมือ เรียบร้อยฮะ TP 1 ไปอีกนิดเดียวจะ TP 2 แล้ว ไหนใครบวกอยู่บ้าง พี่บวกมาหน่อย โอ้โห เพิ่งเห็นว่าสัญญาณ sell มาด้วยเนี่ย เพิ่งได้เปิดหน้านี้ กราฟยังอยู่เส้นม่วงอยู่เลยนะ เดี๋ยวรอลุ้นลงมาอีกนิดนึงนะครับ เห็นไหมเป๊ะเลย 60% 61.8% นะของโซนFibo นะฮะ แล้วก็บวกกับ DZV ที่เราวางไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านะที่เราวางแผนไว้ ซึ่งชุดนี้ถ้าเอายังไงอะยังไงมันก็คุ้ม SL เรา1,000จุดตอนนี้เราก็สามารถเลื่อนได้แล้วเนี่ย เริ่มมากันทุนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ run เลยนะฮะไม่มีความเสี่ยงแล้ว ย้ำนะ ถือนะครับ ถ้าเป็นรูปนี้จริงถือนะต้องถือให้คุ้มนะทุกคนโอเคไหมนะครับ เราได้จุดสวยแล้วถ้าสมมติชุดนี้มันใช่นะ ถือเลยนะ เราจะ TP 2 แล้วฮะ ไม่ทันแล้วน้องมอสเรียบร้อยฮะ
O.
TP 2ปรบมือ1,000จุดปรบมือฮะได้57มาก็น่าทุนได้เลยไหมฮะ กันเลยฮะ ลุยต่อนี้พี่บวก1,000จุดแล้วฮะ ไป TP 2 แล้ว เราลุ้นต่อ TP 3 ฮะ เป้าต่อไป 42 นะฮะ อ้าว 42 TP แล้วนี่ TP 3 แล้วเรียบร้อย done
O.
โอ้โห หวานเจี๊ยบ ไปกันต่อโอ้โหโอ้โหใครพอใจนะฮะปิดกำไรได้นะฮะ ถือยันลูกบวชครับ <laughs> อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว TP 4ปุ๊บ ปิดไลฟ์เลยนะ โอเคไหม อีก100จุดเท่านั้น100จุด150จุด200จุด100จุด50จุด50จุด50จุดนิดเดียว
O.
TP4 นะ2,000 จุดนะฮะ โอ้โห เรียบร้อยฮะ เคลียร์กำไรชุดนี้ โอ้โห หวานเจี๊ยบ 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 หวานเจี๊ยบกำไรใครพิมพ์กำไรขอเสียงกำไรหน่อยได้ไหมฮะทุกท่าน พิมพ์กำไรมารัวๆผมหน่อยได้ไหมฮะ โอ้โห ของแท้100%จะบอกว่าวันนี้นะไลฟ์สดแค่1ชั่วโมงพอฮะตบมือ <laughs> ยังไม่ทัน2 ทุ่มเลยนะฮะ ใครจะถือ TP5 นะฮะ ให้ออเดอร์กาวเลยฮะ ให้ออเดอร์กาวเลยนะฮะ ชุดนี้นะฮะ 3,000 จุดคือ 27 นะฮะ เอากูให้เพิ่มนะฮะ TP 5 33 32นะฮะ TP 6นะฮะ 33 27นะฮะกาวเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะ แต่ว่าตามในไลน์นะ ถ้าสมมติชุดนี้นะฮะ ถือ run นะฮะ 5,000 จุดขั้นต่ำนะ โอเคไหมนะฮะ 5,000 จุดขั้นต่ำนะ โอเคไหมสัญญาผมก่อนนะฮะ ถือลุ้นสักไม้หนึ่งมาเบาก็ได้นะฮะ ก็วันนี้ก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะที่ได้กำไรแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เทรดกับทุกคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ใครพอใจกำไรแล้วก็แคปแฮชแท็กว่าเทรดทองกับท่านสุลต่านได้ไหมฮะนะครับ อันนี้เป็นการรบกวนพี่ๆนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มาเทรดต่อนั่นเองนะครับ โอเคไหมขอบคุณมากค่ะ ยินดีมากฮะ